ตามหาเจ้าของที่ดินทำเลดีราคาถูก ในจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอด่านมะขามเตี้ย เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบ ไร่สองงาน เจ็ดสิบ ตารางวา แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นภบทห้า ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ห่างจากถนนเส้นทางหลวงเอเชียสาย หนึ่งสองสาม เพียง สอง กิโล เป็นทำเลที่มีบรรยากาศธรรมชาติ วิวภูเขาล้อมรอบ ไฟฟ้าประปาพร้อม ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อหาพรรวินอสังหา ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะจ๊ะ ราคาเพียงไร่ละ หกหมื่น บาทเท่านั้นจ้า